วันนี้แม่จะพามาทำข้าวต้มผัดถั่วเหลืองไส้เผือกกวนค่ะ นึ่งถั่วเหลืองกับเผือกให้สุกก่อนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ใบตองก็ต้องเช็ดให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนจะมาห่อ ข้าวที่เราจะเอาไปผัดเราก็ต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะ น้ำที่นึ่งข้าวก็ต้องใส่ใบเตยให้หอมนะคะ ข้าวสุกแล้วก็จะมาเตรียมผัดข้าวกันเลยค่ะ ใส่กะทิค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใส่ใบเตยแล้วกวนกะทิให้แตกมันค่ะ เทข้าวที่นึ่งลงไปค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเลย ใส่ถั่วเหลืองที่นึ่งลงไปเลยค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาควานไส้กันเลยนะคะ แล้วก็มีกะทิน้ำตาลเกลือแล้วก็เผือกที่นึ่งสุกแล้วค่ะ กวนให้เหนียวข้นเลยค่ะ แล้วก็มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ห่อเสร็จแล้วเอาไปนึ่งให้สุกเลยค่ะ ทุกคนค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ มาเริ่มชิมกันเลยค่ะ สุกแล้วหอมเผือกมากๆเลยค่ะ